ตอนที่ ยี่สิบสี่ เสียงคำรามแห่งนรก เสียงหัวเราะเยาะของผู้เล่นมากมายดังลั่น แต่ในอีกไม่กี่อึดใจ ความเย็นเยือกจากป่ามรณะจะทำให้หัวใจของทุกคนหยุดเต้น นี่คือก้าวแรกของการท้าทายโหมดนรกที่ไม่เคยมีมือใหม่คนใดกล้าเหยียบย่าง เมื่อปาร์ตี้ของชีเฟิงถูกรวบรวมเรียบร้อย ผู้เล่นเลเวลสองที่ยืนสังเกตก็หัวเราะกันเสียงดังลั่น พวกเขาไม่ได้หัวเราะเพราะสมาชิกทั้งหมดเป็นเลเวลหนึ่ง แต่เพราะองค์ประกอบอาชีพในปาร์ตี้นั้นช่างประหลาดจนใครๆก็อดหัวเราะไม่ได้ หมอนี่มันแน่จริงๆ กล้ารวมทีมพิสดารแบบนี้นับว่าเป็นปาร์ตี้ฆ่าตัวตายชัดๆ ข้าละสงสารพวกผู้เชี่ยวชาญจริงๆ ที่ต้องยอมตามมันแถมยังปล่อยให้มันเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ <laughs> บรรดาผู้เล่นเลเวลสองที่เข้าแถวอยู่ถึงกับจับท้องหัวเราะไม่หยุด เจ้าอูเอ๋อขมวดคิ้วเล็กน้อย แค่เรียกเสียงฮือฮาก็เท่านั้นเอง เธอเบือนหน้าไปอีกทาง รู้สึกหงุดหงิดใจ เพราะปกติเธอมักเป็นจุดสังเกตเสมอ แต่วันนี้กลับมีมือใหม่ที่ไร้ค่าได้รับความสนใจแทน ถึงจะเป็นเพียงการถูกหัวเราะเยาะก็ตาม เจนเทลสโนกล่าวกับอู้เอ๋อเสียงเรียบ ให้รีบหาคนเพิ่มเถอะ หากเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราจะถูกผู้เล่นแนวหน้าแซงหมด แม้เธอจะสัมผัสได้ว่าชีเฟิงมีความนิ่งผิดปกติ เธอว่าดูจากเลเวลและวิธีรวบรวมทีมก็ยังห่างไกลจากคำว่าผู้เชี่ยวชาญสำหรับเธอ กิลโอรูโบรอสจะรับเพียงยอดฝีมือเท่านั้น เข้าใจแล้ว อู้เอ๋อตอบ ก่อนจะหันไปยังนักดาบตรงหน้าแล้วพูดเสียงเย็น ข้อมูลไม่เลว เสียดายที่เราไม่ต้องการนักดาบ นักดาบคนนั้นถึงกับหน้าถอดสี หันไปมองชีเฟิงในระยะไกลด้วยแววตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ขณะเดียวกัน ชีเฟิงไม่รับรู้สิ่งใด เขากำลังยกมือขึ้นแตะป่ามรณะ ระบบ กรุณาเลือกความยากในการเข้าใช้งาน ปกติ ยาก นรก ชีเฟิงเลือกโหมดนรกโดยไม่ลังเล ทันใดนั้นเส้นทางวาร์ปส่องแสงสีเทาเงินกลับกลายเป็นสีดำสนิท พร้อมเงารูปกะโหลกอ้าปากกระพริบอยู่ในอากาศ สมาชิกทั้งปาร์ตี้ได้รับการแจ้งเตือนทันที ระบบ คุณได้เลือกโหมดนรกของป่ามรณะ ค่าลงโทษจากการตายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบหน้าของทุกคนซีดเผือดในพริบตา ตายทีเดียวต้องเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของค่าประสบการณ์ นั่นหมายถึงต้องใช้เวลาเก็บหลายชั่วโมงกว่าจะกลับมาได้ พี่เฟิง พี่เลือกผิดแล้วสิ เราจะเข้าดันเจียนโหมดปกติไม่ใช่เหรอ แบล็กกี้รีบกระซิบถาม ไม่มีผิดหรอก มันต้องเป็นโหมดนรก ข้ามาที่นี่เพื่อสิ่งนี้เท่านั้น ชีเฟิงตอบเสียงแข็ง เขารู้ดี อัตรา drop แบบแปลนการตีเหล็กต่ำมาก ถ้าเป็นโหมดปกติโอกาส drop แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์โหมดยาก ห้าเปอร์เซ็นต์แต่โหมดนรกสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะเข้าได้วันละครั้ง แต่ก็คือความหวังเดียวที่แท้จริง พี่เฟิง ล้อเล่นหรือเปล่า แค่โหมดปกติปาร์ตี้เราแทบไม่มีหวังแล้ว โหมดนรกนี่มันบ้าเกินไป แต่ชีเฟิงตบไหล่เขาพลางยิ้มบางๆ อย่ากังวล หากข้าไม่มั่นใจ คงไม่ลากทุกคนมาที่นี่หรอก ชีเฟิงก้าวเข้าไปก่อน ตามด้วยแบล็กกี้และโลลี่สโนที่ยอมสู้จนถึงที่สุด ส่วนอีกสามคนลังเลอยู่นาน ไปเถอะผู้เชี่ยวชาญยังเข้าแล้ว แล้วเรามัวรออะไร ถึงจะเป็นมือใหม่เลเวลหนึ่งแต่แค่ได้บอกว่าเคยเข้าโหมดนรกป่ามรณะ ก็นับว่าเกียรติแล้ว โคล่าเอ่ยปลุกใจ สองคนที่เหลือพยักหน้าตามและเดินตามเข้าสู่ดันเจียน ทันใดนั้นบริเวณรอบปาร์ตี้ของเจนเทลสโนก็เงียบกริบ ทุกคนช็อกจนตาค้าง ปาร์ตี้มือใหม่ที่มีเลเวลหนึ่งเป็นหลัก กล้าลงโหมดนรก ในขณะที่ปาร์ตี้เลเวลสองยังล้มเหลวในโหมดปกติ สสโนข้าตาฝาดไปหรือเปล่า นั่นมันโหมดนรกจริง ๆ ใช่ไหม เจ้าอู้เอ๋อถามเสียงสั่น เจนเทลสโนพยักหน้า ดวงตาจับจ้องไปยังหัวกะโหลกส่องแสงไม่ละสาย สีหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดทันที หมอนี่มันคงหมดหวังแล้ว ถึงได้พาทีมลงโหมดนรก เดี๋ยวรอดูศพพวกมันออกมาก็แล้วกัน เจ้าอู้เอ๋อหัวเราะเยาะ เราไม่มีเวลามัวสนใจคนพวกนั้น ไปเถอะ เราคนครบแล้ว เจนเทลสโนตอบก่อนจะเลือกโหมดปกติและพาทีมเข้าสู่ดันเจียน ภายในป่ามรณะ บรรยากาศมืดทึบ ลมเย็นยะเยือกพัดแผ่วผ่านร่างจนหนาวสะท้าน ทุกคนในปาร์ตี้เกาะกลุ่มกันแน่นไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย เกรงว่ามอนสเตอร์จะโผล่มาล้างทีมในทันที พี่เฟิง ทำไมข้ารู้สึกว่ามีลมเย็นๆพัดอยู่ข้างหลังตลอดเลย เจ้าต้องแสดงให้เหมือนผู้เชี่ยวชาญ ถึงจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ มันก็แค่โหมดนรก แค่พลังโจมตี ป้องกัน เลือดสูงขึ้นเล็กน้อย ฉลาดขึ้นหน่อย มีท่าการโจมตีซับซ้อนขึ้น แล้วก็มอนสเตอร์เยอะขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเอง เหล่าสมาชิกถึงกับมองเขาด้วยสายตาดูถูก ในดันเจียนแค่ค่าสถานะต่างกันเล็กน้อยก็หมายถึงหายนะได้ แล้วเขายังกล้าพูดว่านิดหน่อย ช่างมันเถอะ อย่าเสียเวลากับเรื่องเล็กน้อย เดี๋ยวข้าจะอธิบายกระทยุทธการฝ่าโหมดนี้ ฟังให้ดี หากไม่ทำตามมีแต่ตายสถานเดียว แต่ก่อนทันจะพูด ลมแรงกระทันหันพัดผ่านป่ามรณะ มวลไม้สั่นสะท้านจนกิ่งก้านแถบหัก อ้าว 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 เสียงคำรามสถานฟ้าดังก้องไปทั่วป่ามรณะ ฝูงนกนับไม่ถ้วนบินหนีขึ้นฟ้า เหล่าสมาชิกในปาร์ตี้หน้าถอดสี พวกเขายังเป็นวัยรุ่น ยี่สิบ ต้นๆ ที่ไม่เคยผ่านศึกเป็นตายมาก่อน เสียงนี้ราวกับแทงทะลุหัวใจ มันน่าพรั่นพรึงกว่าได้ยินเสียงเสือในป่าหลายเท่า ชิเฟิงกล่าวเสียงเรียบ นี่แหละสิ่งที่ต้องระวังที่สุด ในโหมดนรกของป่ามรณะ สิ่งที่แตกต่างจากโหมดอื่นอย่างแท้จริง คือเสียงนี้ที่ผู้เล่นในภายหลังขนานนามว่า เสียงคำรามแห่งนรก เสียงสถานป่ามรณะได้เริ่มขึ้นแล้ว มันคือประกาศสิทธิ์ต้อนรับสู่โหมดนรกอย่างแท้จริง บททดสอบแรกที่พร้อมจะพราหัวใจผู้กล้าให้แตกสลาย